ฮัลโหลสวัสดีจ้ามา เวลา6 โมง 1 นาทีเป๊ะเลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับรายการ EasyDay นะฮะ จังหวะนี้ก็ไม่มีทำตามเคย ยามว่างๆของ สายลุยอย่างผมเองนะฮะ ก็เห็นแต่ละคนตอนนี้ก็ เห็นตอนนี้ล่าสุดไปงานที่สยามที่อยุธยาก็เยอะอยู่นะ ใครอยู่คนหนึ่งไหนรายงานตัวไหนรายงานตัวมาสิไหน ไหนใครเนี่ยแอบแซว โอเคมา เราจะมา reaction ทั้งหมดสองเพลงก็คือ ใครเห็นในปกคลิปก็ตามมันเนาะก็เป็น วงไอดอลน้องใหม่ที่กำลังมาแรงในขณะนี้เลยนะ ถือแต่ว่าดูจากสถานการณ์แล้วก็ ก็บอกได้คำเดียวว่าสู้ต่อไปนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากวงไหนกันดีนะ วงไหนดี วงไหนดี เอาวงที่ผมแบบ ติดตามมาก่อนแล้วกันอ้าวพี่เนมว่าไง กูว่าแล้วว่าใคร <laughs> นั่นไงผมว่าแล้วใครอ้าวพี่เนมเดี๋ยวเรามา reaction เพลงกันดีกว่า เดี๋ยวเรามา reaction เพลงกันดีกว่า เพลงอะไรเนาะมาดูกันดีกว่า ก็ตามปกคลิปเลย โอเค มา เดี๋ยวขออนุญาตโอเค มา มา reaction เพลงแรกก็คือเป็นเพลงของทันทีโทโจ วงของเอ็นแปงวงของทันทีโทโจมันคอนเซ็ปต์มันก็ประมาณแบบมองน้องนักสืบน่ารักคุกคิกสาย ซึนเดเระนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ <laughs> มาเริ่มด้วยเพลงแรกกันขออนุญาตดูอันนี้สักครู่ อันนี้เปิดเพลงชัดแล้วนะโอเคมา ไหนขอดูแป๊บนึงนะ
เอาอีกแล้วโดนเธอหลอกทุกทีพรุ่งนี้เธอก็หายไป เอาอีกแล้ว ตามหาตลอด ไม่รู้เธอไปอยู่ไหน เธอไม่รักแล้วหนี้ไปนี่เธอสนุกใช่ไหม ที่บอกว่ารัก จริงๆ คือลัก ที่แปลว่าขโมยงั้นสิ จุดเหตุก็คือหัวใจ เธอทิ้งเบาะแสไว้ในตัวฉัน เจอกันคราวนี้จะไม่ปล่อยให้เธอหนีไปไหน เจอแล้วหลักฐานไม่มัดตัวเธออยากปฏิเสธก็คงไม่ทัน ไม่มีทางที่เธอจะหนีจากฉัน ได้อีกต่อไป อย่าขัดขืนเลยจะดีกว่า ขอเตือนว่ามันเสียเวลา จับได้สักทีเธอคนนี้จอมโจรขโมยหัวใจ จุดเกิดเหตุ ความรักที่เธอทิ้งไว้กับฉัน จับได้แล้วคนร้ายที่ขโมยหัวใจ ฉันไป พอได้ไหม อย่ามาลีลาหลักฐานก็มีอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เธอทำ ฉันคนนี้จะขอเป็นพยานด้วยตัวเอง เธอไม่รักแล้วหนี้ไปนี่เธอสนุกใช่ไหม เธอบอกว่ารักจริงๆ คือรัก ที่แปลว่าขโมยงั้นสิ จุดเกิดเหตุก็คือหัวใจเธอทิ้งเบาะแสไว้ในตัวฉัน เจอกันคราวนี้จะไม่ปล่อยให้เธอหนีไปไหน เจอแล้วหลักฐานไม่มัดตัวเธออยากปฏิเสธก็คงไม่ทัน ไม่มีทางที่เธอจะหนีจากฉัน ได้อีกต่อไป อย่าขัดขืนเลยจะดีกว่า ขอเตือนว่ามันเสียเวลา จับได้สักทีเธอคนนี้จอมโจรขโมยหัวใจ จุดเกิดเหตุ ความรักที่เธอทิ้งไว้กับฉัน จับได้แล้วคนร้ายที่ขโมยหัวใจ เจอแล้วหลักฐานไม่มัดตัวเธออยากปฏิเสธก็คงไม่ทัน ไม่มีทาง ที่เธอจะหนีจากฉัน ได้อีกต่อไป อย่าขัดขืนเลยจะดีกว่า ขอเตือนว่ามันเสียเวลา จับได้สักทีเธอคนนี้จอมโจรขโมยหัวใจ จะเกิดเหตุ ความรักที่เธอทิ้งไว้กับฉัน จับไปแล้วคนร้ายที่ขโมยหัวใจ ฉันไป
เพลงแรกก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะ เรามารีวิวกันตรงนี้เลยแล้วกันนะ เพลงแรกก็คือเป็นเพลงของจุดเกิดเหตุของวงทันเทโจก็ ดูจากการทำนองเพลง ดูจากการร้องเพลง แล้วก็ดูจากดนตรีแล้วก็ถือว่า เป็นเพลงที่ ฟังเพลงชิลๆสบายๆอะไรเงี้ย อ่ะขอสักครู่นะฮะ พอดีเพื่อนผมมันแชร์มา พอดีเพื่อนผมมันมาเอาว่าไงครับเอาว่าไงฮุ้งไม่เข้ามาละ เอ้าเข้ามาแล้วก็หายไปฮัลโหล เดี๋ยวแปะให้แป๊บหนึ่งนะ มีคนบอก live stream แล้วเหรอ ขออนุญาตสักครู่นะฮะไม่ใช่สักครู่นะฮะ แปะให้โปรดิวเซอร์เขาดูด้วยโอเค โอเคมาต่อก็คือดูจากสภาพเพลงแล้วอะดูจาก โทษ มาดูจากการตัดต่อดูจากการฟังเพลงดูจากการ mixing คือพูดตรงๆว่าพูดโดยรวมก็คือเป็นเพลงที่ฟังเพลง ง่ายๆชิลๆแล้วก็แบบ เหมือนฟังเพลงหายเครียดอะเหมือนแบบชิลๆอะไรเงี้ย สบายๆ แต่ว่า member ที่ผม ก็เอาง่ายๆวงเนี้ยอ่ะเอางี้ย้อนรอยไปก่อนวงเนี้ย ติดตามมานานแล้ว <laughs> วงนี้ติดตามมานานแล้วเห็นมาซิงเกิล2คือแบบโอ้ยชุดใหม่น้องใหม่น่ารัก <laughs> เอาละบอกแล้วมีเขินแน่นอนถ้าพูดเลย แต่บอกก่อนว่าคอนเซปต์วงเนี้ยเป็นวงนักสืบ ก็คอนเซปต์เพลงกับคอนเซปต์วงก็ถือว่า ตรงดี very good มี Top Secret ด้วย <laughs> Top Secret ภารกิจลับนั่นเองนะฮะไม่ใช่แล้วฮะโอเค ถ้าให้เต็ม10ให้ประมาณ8แล้วกัน ถือว่าให้ประมาณ8 8เต็ม 8เต็ม10ถือว่าเป็นเพลงที่ฟังเพลงเพราะแล้วก็ ชิลๆหายเครียดดีอ่ะผมก็ฟังหลายรอบนะก่อนที่จะมาทำ reaction นี่ มันลงตั้งแต่วันที่2และ reaction วันที่9 <laughs> แอบไปฟังมาก่อนแล้ว แต่ว่าถามว่าในวงนี้ติดตามใคร น้องแบ่งปันนั่นเองนะฮะ <laughs> เฮ้ยแบ่งปันน่ารักเฮ้ยแต่ว่าวงนี้น่ารัก แต่ละคนน่ารักจริงพูดเลย very good very good เลย น่ารักจริง <laughs> โอเค มาด้วยเพลงที่2กันมาไหนขอแอบดูหน่อยสิ ตอนนี้ไม่มีใครมาส่องเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าเราคุยคนเดียวไปแล้วกันนะฮะ โอเค มาเพลงที่2 เพลงที่2มันจะเป็นเพลงที่ชื่อว่าวันพรุ่งนี้ หรือว่า Midnight Sun นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นวงของ Black Force ซึ่ง Black Force เป็นวงที่เพิ่งติดตามได้ไม่นานนี้เอง ประมาณ มันจะเพิ่งติดตามได้ปีนี้มั้ง แต่ว่า วงนี้มีประมาณ ก่อตั้งเมื่อปีที่แล้วมันถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าเพิ่งมาติดตามปีนี้ปีแรก ปีนี้ตอนแรก อ่ะ มา ตอนนี้ไม่มีใครมาส่องเดิม โอเค เรามาฟังเพลงกันดีกว่า ขออนุญาตปิดไมค์สักครู่นะฮะ เอ้ยไม่ใช่สักครู่นะฮะ
ทุกครั้งที่เราเจอกันในดวงตานั้นฉันเห็นความเศร้าใจเล่าให้ฟังได้ไหมระบายมันได้ไหมเรื่องราวที่ได้พบเจอ
คำพูดมากมายทิ่มแทงหัวใจจากคนเหล่านั้นมันเป็นเช่นไรช่วยบอกมาให้ฉันได้เข้าใจ ในสิ่งที่เธอเก็บไว้
ดอกไม้นั้นเช้าในตอนกลางคืนก็จะบานขึ้นในเช้าวันสิ่งที่เธอเจอก็เหมือนกันพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าเมื่อวานหากแม้ค่ำคืนไร้ดาวไม่มีแสงไฟพรุ่งนี้ยังรออยู่ไม่ไกลถ้าเธอทนไม่ไหวจับมือฉันไว้แล้วผ่านมันไปด้วยกัน หากแม้คืนนี้มืดมัวเหน็บหนาวเท่าไรแต่ฉันจะเป็นแสงไฟ ความอบอุ่นนี้ในมือผู้นี้จะอยู่ข้างเธอเสมอ Let me hold your hand
เพราะเธอยังไม่รู้ที่ฉันไม่พอตอนนี้เลยไม่ไว้ใจ
ต้องให้ใช้เวลาสักเท่าไหร ถึงมันจะนานแค่ไหน ดอกไม้นั้นเช้าในตอนกลางคืนก็จะบานขึ้นในเช้าวันสิ่งที่เธอเจอก็เหมือนกันพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าเมื่อวานหากแม้ค่ำ คืนไร้ดาวไม่มีแสงไฟพรุ่งนี้ยังรออยู่ไม่ไกล ถ้าเธอทนไม่ไหวจับมือฉันไว้ แล้วผ่านมันไปด้วยกัน หากแม้คืนนี้มืดมัวเหน็บหนาวเท่าไรแต่ฉันจะเป็นแสงไฟ ความอบอุ่นนี้ในเมืองผู้นี้จะอยู่ข้างเธอเสมอ Let me hold your hand หากแม้ค่ำคืนไร้ดาวไม่มีแสงไฟพรุ่งนี้ยังรออยู่ไม่ไกล ถ้าเธอทนไม่ไหวจับมือฉันไว้ แล้วผ่านมันไปด้วยกัน หากแม้คืนนี้มืดมัวเหน็บหนาวเท่าไรแต่ฉันจะเป็นแสงไฟ ความอบอุ่นนี้ในเมืองผู้นี้จะอยู่ข้างเธอเสมอ Let me hold your hand
โอเค มากันต่อนะฮะ เฮ้ย แต่ว่า เฮ้ย เพลงนี้ฟัง อ่ะ มา รีวิวกันเลย มา เฮ้ย แต่รู้สึกว่าฟังแล้ว เฮ้ย มิติใหม่ปะวะ เฮ้ย รู้สึกว่าทำนองเพลงแล้วก็ จังหวะเพลงอะ เฮ้ย มันจริง เฮ้ย ถือว่าถ้าข้อดีเพลงนี้แม่งให้เลยว่ามันมากเลยบอกเลยมันเลยฮะ มันแบบอยากจะ rock and roll เลยบอกเลย เฮ้ย แต่ว่าคอนเซ็ปต์เพลงนี้โอเคเลย ถือว่าชอบ มันเหมือนแบบ จะเรียกว่าไงอะมันแบบความฝันของแต่ละคนอะอันนี้ถ้าเดานะ เพราะว่าไม่ได้ติดตามวงนี้แบบ ขนาดนั้นแต่ถ้าทันเทโจอันนี้รู้ดีว่าเพลงมันเป็นยังไง แต่ว่าวงเนี้ยอันนี้ไม่รู้แต่ว่าคอนเซปต์กับเพลงอะถือว่าโอเค เฮ้ยชอบชอบชอบเฮ้ยโอเคเลย ถือว่ายกนิ้วให้เลย very good เปล่าหรอกชอบเพลงแบบทำนองแล้วก็จังหวะประมาณนี้แหละเฮ้ยมันดีเฮ้ยมันดี แล้วน้องแต่ละคนก็แบบนี่ให้ดูน้องแต่ละคนนี่น้องแต่ละคนประมาณนี้เลยนะฮะ แต่ถามว่าติดตามใคร นี่ตามเอมี่กับตามเชอรี่ จัดแม่นเลยนะฮะเนี่ย <laughs> ปกติไปหน้างานที่ลืมน้องเขาบอกนะบอกก่อนเลยนะปกติลืมน้องเขาบ่อยมากบอกเลย ก็ถือว่าเต็ม10เอาไปเลย 9.5 พลาดอย่างเดียวเร็วไปหน่อย ทำไมตัด 0.5 เร็วไปหน่อย แต่หาว่าทุกอย่างโอเคไหมโอเคหมด ถือว่าให้เลยยกนิ้วให้เลย แต่ว่าพลาดอย่างเดียวแค่ เพลงมันเร็วไปนิดนึง แต่ว่าถามว่าชอบไหมส่วนตัวชอบ เอาง่ายๆว่ารีวิวคือชอบเลย ถือว่าเพลงนี้คือแบบ very good hello ชอบชอบชอบเห็นเพลงพี่เบลแล้วอยากฟังเลย ไม่ใช่ละ เดี๋ยวก็เป็นนอกรอบ มา ตอนนี้ ไม่น่ามีใครมานะฮะเนี่ย ใครอยู่ช่วยส่งเสียงกันหน่อยสิมา เราย้อนมาดู ปึ๊บ เราย้อนมาสู่ live stream กันดีกว่า ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากอะเหงา นั่งคุยเล่นกันไป เดี๋ยวอาจจะได้ถึงประมาณตอนนี้แบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอาจจะขออีกประมาณ5นาทีเดี๋ยวอาจจะไปแล้ว เอางี้ ถ้าแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณสัก30%เดี๋ยวขอไปก่อนละ ตอนนี้มีอยู่ 42% ซึ่งมา live stream แบบอย่างไว คือแบบรีบเซ็ตรีบเซ็ตรีบตั้งค่ารีบอะไร งานเร็วนะฮะจังหวะนี้ ตอนนี้มันไม่มีใครมาดูไง <laughs> แต่เชื่อว่ารอซับตกหยอก โอเค แต่ถามว่าช่วงนี้เป็นไงบ้างเหรอ อยู่บ้านครับเงาๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะมีงานพรุ่งนี้อีก2คลิป อ่ะ spoil เลย อ่ะ spoil เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีอีก2คลิปที่จะ มาลงแน่นอนแต่พรุ่งนี้มีอีก2คลิป แต่ไม่บอกว่าพรุ่งนี้2คลิปคืออะไร แต่ใบ้ให้ว่าคลิปหนึ่งอ่ะ spoil ไปแล้ว คลิปหนึ่ง spoil ไปแล้ว ไอ้เที่ยวสยามอ่ะ คลิปนั้นแหละ แต่ว่าไปคลิปไหนไปหาเอาเองอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่า อ่ะ เอางี้ ถ้าจะรีวิวเพิ่มเติมก็คือระหว่างฮาเฮโจกับแบ็คฟอร์สก็ถามว่า2วงนี้เป็นวงที่ คอนเซปต์วง ทำนองเพลง หน้าตาของแต่ละคนคือโอ้ very good <laughs> แต่หากว่าติดตามวง แต่หากว่าชอบวงไหน เอางี้ ถ้าเล่าแบบ แต่ละวงเลยอะถ้าวงเนี้ยคอนเซปต์นักสืบใช่ไหมมันก็จะน่ารักนิดนึงอ่ะมีสาวแว่นมาอ่ะให้มันเข้ากับคอนเซปต์นักสืบหน่อย ก็มันจะเป็นแบบ วงนี้มันก็จะสายน่ารักนิดนึงคิกุหน่อยสายญี่ปุ่นอ่ะเอางี้กันวงนี้มันจะเป็นสายญี่ปุ่น อ่ะวงนี้สายญี่ปุ่นสายนักสืบ อ่ะส่วนวงนี้วงแบ็คฟอร์ส มันถ้าดูจาก costume ดูจาก costume ดูจากคอนเซปต์วงอ่ะชื่อแบ็คฟอร์สใช่ปะ ก็ แม่ ตกใจแม่ อ่ะมาคอนเซปต์เนี้ยถ้าดูจากธีมของวงดูจากคอนเซปต์แล้วอะจะเป็นแบบ มันจะเป็นระหว่างแมนกับแมนแมนหล่อๆกับเป็นแบบน่ารักในเวลาเดียวกันอ่ะเนี่ยอันนี้น่ารักใช่ปะน้องเขาสายน่ารักกันใช่ปะแต่มันจะมีบางคนที่มันจะเป็นสายหล่ออยู่ แต่ว่าคอนเซปต์มันจะเป็นแบบ แบ็คฟอร์อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นคอนเซปต์ประมาณไหนนะ <laughs> คือไม่รู้คอนเซปต์แต่ว่าเพลงอ่ะผมชอบเพลงถ้าส่วนตัวชอบเพลง เอาไว้เอางี้ถ้า member แบ็คฟอร์คนไหนมาดูอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเคกิไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ไปหา <laughs> เดี๋ยวพี่ไปหาแน่นอนตามนั้นแหละ โอเค ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากขนาดนั้นนะเดี๋ยว อาจจะไปทำงานต่อแล้วก็ ไปเล่น น่าจะไปทำงานแหละหลักๆน่าจะไปทำงาน แล้วก็ ถือว่าเอาง่ายๆว่าก็ สองเพลงนี้ก็ถือว่า ฟังแล้วเป็นเพลงฟังแล้วไม่ใช่ ฟังแล้วหายเครียดดี คือเหมือนเอาง่ายๆว่า ถ้า top 10อะผมมี2เพลงเนี้ยอยู่ในใจอยู่แล้วถ้า2เพลงเนี้ยผมมีอยู่ในใจอยู่แล้ว คือถ้าเวลาเครียดๆเวลาเหนื่อยๆอะไรเงี้ย แบบแค่แบบกลับมาหาอะไรแบบเจอเรื่องเครียดมาโอ้ปวดหัวอ่ะเปิดเพลงนี้มากูหายเครียดทันทีเลยจ้า <laughs> เฮ้ยแต่ว่าก็ถือว่าหามาแป๊บเดียวก็เร็วนะ200ก็วิวก็เร็วนะ เร็วอยู่ก็ถือว่า เป็นสองวงที่น่าจับตาดูอยู่เอาง่ายว่าเป็นสองวงที่น่าจับตาดูอยู่ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง อยากรู้ว่าตอนเนี้ย อยากรู้ว่าตอนเนี้ย วงทันทีโฮโจกับแบ็คฟอนเนี่ยในอนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเช่นจะมี MV หรือเปล่า หรือว่าจะมีเพลงซิงเกิลต่อไปไหมแล้วก็ต้องไปรอดูกับเขานะฮะ <laughs> อันนี้เรื่องที่ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าอยากให้มีผลงานออกมาเรื่อยๆแล้วก็ ไปตะลุยอีเวนต์ถ้าเจอพี่ก็ทักทายกันได้นะเดี๋ยวพี่เรียกไปเคจีให้ <laughs> โอเคก็ไม่น่ามีอะไรมากขนาดนั้นเดี๋ยว ก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากขนาดนั้นแล้วก็ชิวๆไป แล้วก็ ไม่ค่อยมีคนดูละ120พอดีเป๊ะเลยโอเคเดี๋ยวเอางี้นะคะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ทำงานไปนู่นไปนี่ก่อน โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วก็ ติดตามผลงานใหม่เร็วๆนี้ได้เลยแล้วก็มีคอนเทนต์ลงอัพเรื่อยๆเลยไม่ต้องห่วง ก็จัดไปเลยฮะจังหวะนี้ก็เจอกันนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายโอเค
ทุกครั้งที่เราเจอกันในดวงตานั้นฉันเห็นความเศร้าใจเล่าให้ฟังได้ไหมระบายมันได้ไหมเรื่องราวที่ได้พบเจอ
แค่พูดมากมายทิ่มแทงหัวใจจากคนเหล่านั้นมันเป็นเช่นไรช่วยบอกมาให้ฉันได้เข้าใจ ในสิ่งที่เธอเก็บไว้
ดอกไม้นั้นเช้าในตอนกลางคืนแต่จะบานขึ้นในเช้าวันสิ่งที่เธอเจอก็เหมือนกันพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าเมื่อวานหากแม้ค่ำคืนไร้ดาวไม่มีแสงไฟพรุ่งนี้ยังรออยู่ไม่ไกลถ้าเธอทนไม่ไหวจับมือฉันไว้แล้วผ่านมันไปด้วยกัน หากแม้คืนนี้มืดมัวเหน็บหนาวเท่าไรแต่ฉันจะเป็นแสงไฟ ความอบอุ่นนี้ในมือผู้นี้จะอยู่ข้างเธอเสมอ Let me hold your